Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันเช่นเคยนะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเชียร์เลื่อนเสีย SP เนี่ยจะเข้ามาภายในเดือนนี้ หรือว่าเดือนหน้าหรือจะเป็นฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีกันแน่สำหรับใครที่มั่นใจว่าเชียร์เลื่อนเสียเนี่ยจะเข้ามาในตู้ต่อไปก็อาจจะไขว้เขวได้นะครับ และก็สำหรับใครที่มั่นใจว่ามันจะมาตอนฉลองครบรอบหนึ่งปีก็อาจจะไขว้เขวได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมาดูข้อมูลข่าวสารที่ผมไปรวบรวมมากันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นประมาณไหน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพอย่างร้านเติมเกม PowerPay เลย สามารถ search ไปใน Facebook ว่า P O W E R P A Y หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ ทางร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยมีหลากหลายเกมให้เลือกมากมาย ในนั้นเนี่ยก็มีเกม Douluo Dalu ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเติมเกม Douluo Dalu ในราคาถูกๆก็สามารถเติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay เลย แล้วก็อย่าลืมนะกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ทำการชำระสินค้ารอแอดมินเข้ามาเติมให้ได้เลย สะดวกเติมถูกเติมไวต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay นะ เอาล่ะในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นก็คือตอน live stream อ่าแอดมินเวียดนามเนี่ยก็ได้มีรูปนารีสมุทรแต่ไม่มีรูปทางด้านของน้องเชียนเล่นเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าเชียนเล่นเสียเนี่ยมันไม่มา patch นี้จริงๆหรอ การที่นารีสมุทรโชว์มาแบบนี้หลายๆคนก็คิดไปแล้วว่าเฮ้ยนารีสมุทรเนี่ยจะเป็นตู้ต่อไปนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเคยมีเหตุการณ์เดิมเนี่ยผ่านมานานแล้วนะเคยเกิดขึ้นนั่นก็คือ มีรูปโปรไฟล์โพไซซีแต่ไม่มีรูปโปรไฟล์ถังเฉิน ตอนนั้นหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าโพไซซีเนี่ยโหดขนาดไหนก็เห็นว่าเฮ้ยโพไซซี SP จะมาแล้วก็ตัวมันก็เยอะอีกด้วยใช่ไหมก็ทำการไปละลายทิ้งนะไปสุ่มตู้อาวุธลับกันใช่ไหมล่ะแต่สุดท้ายถังเฉินก็เข้ามาถึงแม้ไม่มีรูปโปรไฟล์แบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเหตุการณ์เดิมอีกไหมนั่นก็คือมีรูปทางด้านของนารีสมุทรแต่สุดท้ายแล้วเชียร์เลนเซีย SP เนี่ยก็จะเข้ามาดังนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่ายังไงกันล่ะครับสำหรับเรื่องนี้อ่าตรงนี้ก็เป็นปริศนาผมก็ไม่สามารถอ่าบอกได้นะว่ามันจะมาหรือไม่มานะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูข้อมูลต่อไปครับโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมขออ้างอิงจากเพจไต้หวันนะครับอ่าโดยเพจไต้หวันเนี่ยเชียร์เลนเซีย SP เนี่ยเข้ามาตอนไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับโดยเชียร์เลนเซีย SP เนี่ยจะเข้ามาในตอนฉลองครบรอบหนึ่งปีพอดีครับผมดังนั้นหลายๆคนก็คิดว่าเชียร์เลนเซียเนี่ยน่าจะมาฉลองครบรอบหนึ่งปีแต่ว่าแต่ว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยมันถึงคิวเชียร์เลนเซียแล้วแต่ยังไม่ถึงฉลองครบรอบหนึ่งปีเออมันจะมาไหมวะถ้าเรามาดูตู้จริงๆเนี่ยมาดูกันว่าเฮ้ยมันเป็นตู้ฉลองครบรอบหนึ่งปีไม่ได้ตู้เรียงตามเอ่อตามเดือนหรือเปล่าถ้าถ้าไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเชียร์เลนเซียน่าจะมาตอนเดือนเมษาใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาย้อนดูตู้ปักเป้าครับโดยตู้ปักเป้าเนี่ยจะมาในวันที่สิบหกกรกฎาคมและเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูแล้วแล้วก็เชียร์เล่นเสีย SP ครับมาในสิบหกสิงหาคมครับเห็นได้ว่ามาเดือนต่อเดือนเลยแล้วเราไปดูนารีสมุทรล่ะนารีสมุทรจะมาตอนไหนอ่าเดี๋ยวหาโพสต์ก่อนอ่านี่นี่นี่โพสต์นี้ นารีสมุทรมาเป็น ยี่สิบ กันยายน ก็ยังไม่ใช่ตู้ที่มันเป็นฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีอยู่ดีนะครับผมเพียงแค่ว่าเชลเลนเซีย เอส พี เนี่ยดันเหมาะเจาะมาในตอนที่เจ้าตัวเกมเนี่ยครบรอบ หนึ่ง ปีมาพอดีเลยทำ skin มาด้วยนะ ดังนั้นถามว่ามีโอกาสเข้าไทยก่อนเอ่อฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีไหมผมก็มองว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับผมและถ้าเกิดว่าจะให้ผมเรียงให้เนี่ยตรงนี้จะมาใน สิบหก กรกฎาคมครับ ตรงนี้จะมาใน สิบหก สิงหาและตรงนี้จะมาใน ยี่สิบ กันยายนครับผมสังเกตได้ว่าตู้เนี่ยมันก็ยังเรียงตามเดิมอยู่เหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเชลเลนเซียเนี่ยมันมาในตอนฉลองครบรอบหนึ่งปีพอดีแต่ไทยเนี่ยมันถึงคิวเชลเลนเซียแต่ไม่ถึงฉลองครบรอบหนึ่งปีนี่สิมันจะมาหรือไม่ทุกคนคิดยังไงกันล่ะครับและทีนี้ผมก็ขอวาร์ปไปที่กิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันเลยดีกว่านะครับโดยตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเซิร์ฟไทยก็บอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเยอะมากและอีกอย่างเนี่ยก็มีสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยละลายตั๋วถึงสองร้อยตั๋วเลยนะปลุกพลังวิญญาณเฮ้ยละลายตั๋วแบบนี้เนี่ยมันจะมีตู้ตัวละคร เอส พี มาหรือเปล่านะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่กายแท้เนี่ยจะมาเร็วๆอย่างแน่นอนโดยผมขอคิดแบบนี้ครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่ากายแท้เนี่ยมันมาในตอนนี้แล้วเชลเลนเสีย เอส พี เข้ามันจะขายออกหรือแต่ว่าผมก็มองว่าอาจจะขายออกก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้กายแท้มาขายก่อนแล้วก็ค่อยเอาเชลเลนเสียมาโอ้โหมีรายได้อีก <laughs> อ่ะโดยร่างจีนวิญญาณยุทธเนี่ยเขาได้ทำการปรับการแก้ไขแล้วนะปกติเนี่ยจะเป็นภาษาจีนตอนนี้เขาได้ทำการแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมคาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็น่าจะมีกายแท้เข้าถ้าเราย้อนกลับไปที่เซิร์ฟไต้หวันเมื่อกี้อีกโดยทางด้านของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยจริงๆแล้วตู้กายแท้มันมาไวมากนะมันมาตั้งแต่ไหนวะเนี่ยอ่ะตรงนี้ครับมาก่อนมังกรสมุทรอีกแต่ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านตู้มังกรสมุทรผ่านตู้บักเป้าไปแล้วกายแท้นี่ยังไม่โผล่มาให้เราได้เล่นเลยดังนั้นเราก็ต้องรอกันไปเรื่อยๆนะครับว่ากายแท้เนี่ยมันจะมาตอนไหนกันแน่และทางด้านของตู้ตัวละครเชียร์เล่นเสีย เอส พี ล่ะจะมาในเดือนหน้าหรือฉลองครบรอบหนึ่งปีกันแน่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าเกิดว่ามันเป็นตู้ฉลองครบรอบและมันกำหนดจริงๆอ่ะมันก็ควรจะมีบอกนะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันมาหนึ่งปีนะอะไรอย่างนี้แต่นะครับผมเชลเลนเซีย เอ พี เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อมูลบอกเอาไว้เลยว่าเฮ้ยเขามาหนึ่งปีหรือทำสัญลักษณ์หนึ่งปีไว้อะไรอย่างนี้เห็นไหมก็ไม่มีหนึ่งปีไม่มีหนึ่งปีอะไรเลยนะครับผมแม้กระทั่ง skin ร่างดำหมายความว่า skin ร่างดำเนี่ยจะเอากลับมาขายตอนไหนก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็น skin ที่จำกัดว่าหนึ่งปีเนาะโดยถ้าเกิดว่าจะถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยสำหรับผมนะคิดว่าเชลเลนเซียเนี่ยอาจจะมาเป็นตู้หน้าก็เป็นไปได้ครับอาจจะไม่ถึงฉลองครบรอบหนึ่งปีนะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาเอาอะไรมาให้เราละลายตัวค่อนข้างเยอะครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ตัวละครระดับ เอส พี ที่การันตีถึงสี่ร้อยใบจะเอามาขายเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็เตรียมตัวแล้วก็รอดูก่อนครับถ้าเกิดว่าเป็นนารีสมุทรเราก็จะไว้วางใจได้ว่าเออเชลเซียเนี่ยน่าจะมาฉลองครบรอบหนึ่งปีนั่นก็คือเดือนเมษายนนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เราก็ทำใจครับผมนะเอาเป็นว่าในช่วงนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งวางใจแล้วก็สุ่มไปจนหมดนะครับเหลือไว้ด้วยเนาะอันนี้เราก็ต้องรอดูก่อนว่านารีหรือว่าเชลเซียครับจะมา สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะ